1 2 1 2 1 2 1 2.
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ผมแอปนะครับ ผมก็จะมาเล่า Big Bike เป็นตอนที่ 58 ก็มีเพื่อนเพื่อนเข้ามาถามผมนะครับ หลายคนซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเจอปัญหาเกี่ยวกับการ Error ของตัวไฟเตือนที่เป็นรูป Engine นะครับ ซึ่งตัวไฟรูป Engine เนี้ยมันเป็นการเตือนเรื่องเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ของรถ ซึ่งมันจะมีอยู่หลายตัวมากนะครับ แล้วก็ผมก็เคยได้ทำคลิปไปแล้วหลาย ๆ คลิป ในวันนี้นะครับผมก็ไปรวบรวมการที่มันจะเตือนเรื่องไฟ Engine ตัวนี้นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ทราบกันเผื่อเพื่อนคนไหนมีปัญหาก็จะได้รู้นะครับว่าปัญหามันเกิดจากอะไร แล้วก็จะได้แก้ให้มันถูกจุด ก็เริ่มที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็คือ BBS/DTC ความหมายก็คือกล่อง Black Box นะครับ ซึ่งมันจะมีตัว Ducati Traction Control Unit มันฝังอยู่ด้วยกัน ตรงเนี้ยมันเกิดปัญหาเจ้าตัว Black Box ตัวเนี้ยนะครับ มันจะเป็นตัวที่ใช้ในการควบคุมระบบอิเล็กทรอนิกส์ร่วมกับ ECU แล้วก็ Dashboard เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมีปัญหาตรงนี้ขึ้นมานะครับ แสดงให้รู้เลยนะครับว่าตัวควบคุมระบบไฟของรถเราเนี่ยเกิดปัญหาแล้ว ตัวถัดมานะครับก็คือเกียร์เซนเซอร์ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับ มันก็เกี่ยวกับระบบเกียร์นี่แหละ อาจจะฟันเฟืองที่เอาไว้ไปสับตัวเลขเกียร์นะครับเกิดปัญหา ตัวถัดมานะครับก็คือ fuel sensor หมายความถึงการบอกระดับของเชื้อเพลิง หรือน้ำมันในถังน้ำมันของเรานั่นเอง ตัวถัดมานะครับ speed sensor ตัวนี้นะครับเอาไว้สำหรับจับความเร็วของรถเพื่อให้ไปสัมพันธ์กับระบบ traction control เพื่อควบคุมรถเวลาล้อหน้ากับล้อหลัง ให้มันมีการเคลื่อนที่ให้มันเกิดความสัมพันธ์กัน ไม่เกิดการล้อฟรีเกิดขึ้น ตรงนี้ไปดูที่ล้อหน้าและล้อหลังนะครับ มันก็จะมีตัวระบบเซ็นเซอร์นี้ติดอยู่ ตัวถัดมานะครับก็คือ EXVL System นะครับ ตัวนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้ว นั่นก็หมายความว่าเจ้าตัวมอเตอร์ servo หรือระบบสลิงที่เอาไว้ปิดเปิดการปล่อยไอเสียของท่อเกิดปัญหา ตัวถัดมานะครับคือ unknown device ตัวเนี้ยผมเคยเจอหลายครั้งในกรณีที่เราเสียบสายตัวแดชบอร์ดไม่แน่น มันทำให้เจ้า ECU นะครับกับ Black Box เนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปสั่งการได้ เพราะมันขาดตัวแดชบอร์ดแต่ถ้าเราเช็คแล้วนะครับว่าที่ถังน้ำมันสายมันแน่นพอแล้วเนี่ยก็ต้องไปไล่จุดอื่นอีกนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร อาจจะเป็นปลั๊กอื่น หรือสายไฟตรงที่อื่นเกิดมีปัญหา ตัวถัดมาก็คือ device ECU ตัวนี้นะครับมันก็หมายถึงตัว ECU นะครับไม่ทำงานก็ต้องไปเช็คดูว่า ECU ของเรามันมีปัญหาไหมตัว ECU นี่ก็จะอยู่ใต้ถังน้ำมัน อันนี้ผมเคยเปิดถังน้ำมันให้เพื่อนดูนะครับก็ไปย้อนๆดูนะครับก็จะเห็นตัว ECU เป็นกล่องสีดำในบางครั้งนะครับการ error ของ ECU เนี่ยก็อาจจะเกิดจากสายไฟ จุดใดจุดหนึ่งในรถขาดก็เป็นได้ด้วยนะครับ ก็ลองไปดูที่สายไฟด้วย ตัวถัดมาก็คือ device DSB slash ตัวนี้ก็คือ dashboard ที่อยู่บนแฮนด์จับของเรามันไม่ทำงาน ก็อาจจะแผงวงจรเสียหรืออะไรก็ว่ากันไป ตัวถัดมานะครับ device hands free ตัวนี้ก็คือเป็นตัวเอาไว้ควบคุมเกี่ยวกับระบบการปิดเปิดตัว ignition หรือไอปุ่ม start ของเรานั่นแหละ รวมไปถึงระบบไร้สายต่างๆ อย่างเช่น ระบบการล็อกของตัวล็อกคอนะฮะเวลาเรากดปุ่ม start ค้างไว้มันก็จะเป็นการล็อกคอ มันไม่ทำงาน ตัวถัดมานะครับก็ device BBS DTC นะครับ นั่นก็คือตัว Black Box Traction Control มันไม่ทำงาน ซึ่งมันอาจจะมีความสัมพันธ์กับตัว BBS/DTC นะครับ ที่ผมกล่าวไปตัวแรกอาจจะมีความสัมพันธ์กัน ตัวถัดมานะครับก็คือ Throttle Position นั่นก็หมายถึงตัวลิ้นปิดเปิดให้น้ำมันกับอากาศที่ผสมกันแล้วเนี่ยในกล่องลมหรือ Airbox มันไม่ถูกตำแหน่งอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการปิดเปิด ตัวถัดมานะครับก็คือ Accelerator Position นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นสายคล้ายๆสลิงที่เวลาเราบิดคันเร่งแล้วจะไปทำการเปิดลิ้นสำหรับปล่อยอากาศที่ผสมน้ำมันแล้วไม่อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ตัวถัดมานะครับ ETV ครับคือตัวที่เป็นตัวบอกเกี่ยวกับมอเตอร์ที่เอาไว้สำหรับไฟบังคับลิ้นปิดเปิดในกล่อง Airbox นั้นนะครับมันไม่ทำงาน ตัวถัดมาครับ Device DBS Master นะครับตัวนี้ก็คือตัว dashboard ที่อยู่บนถังน้ำมันของเรามันไม่ทำงาน ตัวถัดมานะครับก็คือ Pressure Sensor นะครับตัวนี้ผมทำคลิปไปแล้วในคลิปที่ 10 นะครับก็คือตัวเอาไว้ตรวจวัดความหนาแน่นของน้ำมันกับอากาศ ซึ่งอยู่ด้านข้างของถังน้ำมัน ตัวถัดมาก็คือ Engine Temp นั่นก็คือเซ็นเซอร์ที่เอาไว้วัดอุณหภูมิของเครื่องมันมีปัญหา ตัวถัดมานะครับ T ขีด Air Sensor นะครับตัวนี้จะเป็นตัววัดอากาศทั่วๆไป ซึ่งจะติดอยู่ตรงช่องลมทางด้านซ้าย อันนี้ผมก็เคยทำคลิปไปให้แล้วนะครับ ตัวถัดมานะครับ Fuel Inject ก็คือตัว Relay Injection หรือ Relay ระบบหัวฉีดมันมีปัญหา ตัวถัดมาครับคือคอยตรงเนี้ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นตัวที่ติดกับหัวเทียนซึ่งน่าจะเป็นตรงช่วงปลั๊กเนี่ยแหละตัวจุดระเบิดของหัวเทียน ตัวถัดมานะครับก็คือ Injector ระบบหัวฉีดมันมีปัญหาอาจจะไม่ส่งกระแสไฟหรือยังไงก็ต้องไปดู ตัวถัดมานะครับก็คือ Pick up อันนี้ก็จะเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ของการวัดรอบ ตัวถัดมาครับคือ Lambda ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ที่เอาไว้วัดความหนาแน่นของอากาศ หลังจากที่เครื่องยนต์ได้จุดระเบิดแล้วปล่อยไอเสียออกมา ซึ่งจะพบเซ็นเซอร์นี้อยู่ที่คอท่อไอเสียนะครับ มีทั้งสูบบนและก็สูบล่าง ตัวถัดมาก็คือ fan relay นี่ก็ชัดอยู่แล้วครับ ก็คือตัวรีเลย์ที่เอาไว้สำหรับควบคุมพัดลมหม้อน้ำตัวต่อมานะครับก็คือ CAN line CAN line ก็เป็นเกี่ยวกับตัวการสื่อสารของระบบอิเล็กทรอนิกส์ ตัวถัดมานะครับคือแบตเตอรี่ นั่นหมายความว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับกระแสของแบตเตอรี่มันสูงหรือต่ำ ตัวถัดมานะครับ device ABS นั่นก็คือตัว ABS มันไม่ได้ทำงาน ตัวนี้จะอยู่ใต้ถังน้ำมันนะครับ เป็น แท่งอลูมิเนียม ตัวถัดมาก็คือ Stop Light ตัวนี้อันนี้ผมก็เคยทำคลิปนะครับเกี่ยวกับการทำไฟกระพริบ มันมีความหมายก็คือว่าเป็นการเตือนให้หยุดแสดงไฟที่ไฟท้าย ตัวถัดมานะครับคือ ECU Generic นั่นหมายความว่า ECU มีปัญหาครับ ECU อาจจะมีการ Error ผิดพลาดขึ้น ตัวถัดมาก็คือ Key นั่นก็หมายถึงเกี่ยวกับกุญแจ หรือระบบไร้สายเกี่ยวกับกุญแจมันมีปัญหา ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ Hands Free Generic นั่นก็คือกล่องควบคุมเจ้าตัวไร้สายเกิดปัญหานั่นเอง ก็เท่าที่ผมรวบรวมก็มีเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆมีการเตือนก็ลองไปดูครับว่าของเพื่อนเนี่ยมันเตือนตัวไหนบ้าง มันจะได้แก้กันให้ถูกต้อง วันนี้ก็เลยเอาความรู้มาบอกแล้วกันนะครับว่าไฟที่มันเตือนอยู่เนี่ยมันเป็นปัญหาอะไรบ้าง ให้เพื่อนๆได้ทราบ ก็ท่านใดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับกดติดตามกันต่อไปนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ